ปัจจัยเสี่ยงที่สัมพันธ์กับการเกิดโรคทางระบบกระดูกกล้ามเนื้อที่เกิดจากการนั่งทำงานอยู่ในท่าทางที่ไม่ถูกต้องเป็นเวลานาน สามารถแบ่งออกเป็นสองปัจจัยหลักๆด้วยกัน คือปัจจัยเสี่ยงหลักและปัจจัยเสี่ยงรอง ซึ่งปัจจัยเสี่ยงหลักจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ความหนักของการทำงาน เช่น ของสิ่งนั้นมีน้ำหนักมากเกินไป แต่เราต้องพยายามยกของ อยู่ในหนึ่งครั้ง สอง ความถี่ของการทำงาน เช่น ลักษณะการทำงานที่ต้องทำงานซ้ำๆหลายๆ ครั้ง อยู่บ่อยๆ สาม ระยะเวลาการทำงาน เช่น การทำงานที่ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ซึ่งนำมาสู่การเกิดอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อ ดังนั้นถ้าเราต้องทำงาน เราควรที่จะมีช่วงพักระหว่างการทำงานบ้าง เพื่อจะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และลดโอกาสความเสี่ยงที่เกิดโรคทางระบบกระดูกกล้ามเนื้อค่ะ ปัจจัยเสี่ยงรองประกอบไปด้วย หก ปัจจัยด้วยกัน ข้อ หนึ่ง ท่าทางการทำงานที่ไม่เหมาะสม เมื่อเรานั่งอยู่ในท่าทางการทำงาน เช่น ที่มีลักษณะคอยื่น ทำให้เกิดคานยาวขึ้น กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เหยียดคอหรือศีรษะต้องทำงานหดตัวเกร็งค้าง ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคทางระบบกระดูกกล้ามเนื้อได้ รวมทั้งการจัดวางชิ้นงานหรือสิ่งของที่ต้องใช้เป็นประจำ เช่น ถ้าเกิดสิ่งของอยู่ไกลเกินไป ก็ทำให้เราต้องเอื้อมมือเพื่อที่จะไปหยิบสิ่งของนั้น หรือสิ่งของนั้นอยู่ต่ำเกินไป ก็ทำให้เราต้องก้มหลังเพื่อที่จะไปหยิบของนั้น รวมทั้งสิ่งของที่อยู่ด้านข้างมากเกินไป ก็ทำให้เกิดการบิดหมุนลำตัวขณะต้องหยิบของไปใช้งาน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดโอกาสความเสี่ยง ต่อระบบกระดูกกล้ามเนื้อได้ค่ะ สอง แรงพยายาม การใช้แรงมากเกินความจำเป็นอาจเกิดมาจากการวางแผนงานที่ไม่ถูกต้อง เช่นการจับด้ามอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็ก หรือการถือกล่องที่ไม่มีช่องที่สามารถสอดนิ้วเข้าไปจับกล่องได้ โดยถ้าเกิดเราถือกล่องที่มีช่องที่สามารถสอดนิ้วเข้าไปจับได้ จะทำให้เราจับหรือถือกล่องเอกสารนั้นได้กระชับลำตัวมากขึ้น ทำให้ออกแรงในการยกได้ดีขึ้นค่ะ สาม การทำงานอยู่ในท่าเดิม เช่น การนั่งทำงานติดต่อกันอยู่ในท่าทางเดิมๆ อาจทำให้กล้ามเนื้อเกร็งค้างมากขึ้น ทำให้การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่เพียงพอ ทำให้กรดของเสียคั่งค้าง และนำมาสู่การปวดคอ บ่า ไหล่ และหลังได้ ซึ่งเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ ขณะที่เราต้องนั่งทำงานค่ะ สี่ ผลกระทบจากการทำงานที่มีความเสี่ยง การใช้อุปกรณ์ที่มีความเสี่ยง จะนำมาสู่ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางระบบกระดูกกล้ามเนื้อได้ เช่นการใช้คีมที่มีลักษณะด้ามจับที่เล็กหรือแข็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจมีเหลี่ยมหรือคม ทำให้เกิดการกดทับบริเวณกล้ามเนื้อหรือเส้นประสาทได้ รวมไปทั้งการใช้เมาส์สำหรับคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีแผ่นรองบริเวณข้อมือ ซึ่งเมื่อใช้เป็นระยะเวลานานอาจนำมาสู่การกดทับเส้นประสาท ทำให้เกิดการชาหรืออ่อนแรงบริเวณข้อมือแล้วก็นิ้วมือได้ค่ะ ซึ่งนำมาสู่โรค ข้อมือชา หรือโรค Carpal Tunnel Syndrome หรือที่เราเรียกว่าโรคโพรงฝ่ามือกดทับเส้นประสาทค่ะ ห้า การทำงานซ้ำๆ การทำงานในรูปแบบเดิมติดต่อกันเป็นเวลานาน จะเพิ่มโอกาสในการเกิดการบาดเจ็บของระบบกระดูกกล้ามเนื้อ เนื่องจากแรงเครียด จากการที่กล้ามเนื้อต้องหดตัวติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะ หก ปัจจัยภายนอก เช่น สิ่งแวดล้อม แสงสว่าง การถ่ายเทของอากาศ ไม่มีเสียงดังรบกวน และจัดให้มีพื้นที่เพราะพอที่จะปรับท่าทางได้บ้างขณะที่ทำงาน ทำให้ผู้ที่ทำงานนั้นทำงานได้สะดวกมากขึ้น และลดโอกาสในความเสี่ยงต่อการเกิดการบาดเจ็บ รวมไปถึงการวางแผนงานที่ดี เช่น ตารางงานไม่ควรจะแน่นจนเกินไป หรือจัดให้มีช่วงพักเพิ่มมากขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ผู้ที่ทำงาน ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดอาการเมื่อยล้าจากการทำงานได้ค่ะ การใช้อุปกรณ์เสริมเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บ เช่น การใช้แป้นพิมพ์เสริมต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กเพื่อลดการก้มคอ การลดการเอื้อมแขนขณะที่พิมพ์งาน ขณะที่ต้องใช้เมาส์ โดยเลือกใช้เมาส์เสริม เพื่อลดการงอของข้อมือ นิ้วมือ และงองุ้มบริเวณฝ่ามือค่ะ รวมไปทั้งการใช้ที่หนีบเอกสารขณะที่ต้องพิมพ์งานเอกสารเพื่อลดการก้มคอ ซึ่งการเลือกใช้อุปกรณ์เสริมเหล่านี้ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคทางระบบกระดูกกล้ามเนื้อได้ค่ะ